GMM Music Talent School Tour
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับภาพความสนุกจากกิจกรรม GMM Music Talent School Tour กันอีกเช่นเคยครับ และวันนี้ตามสัญญาครับว่าผมจะพาไปดูมินิคอนเสิร์ตที่เหลือทั้งหมดครับ อยากดูกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
หยุดแค่นี้ได้ไหม ไม่เอาแล้ว กับความรักที่มันไม่มีทางให้ไป หยุดความรักที่มันไม่รู้ อะไร วุ่นวายเหลือเกินปล่อยมือฉันเธอหากว่ามันลำบากใจ ถ้ากลัวคนเดินหวั่นไหวก็อย่าฝืนอยู่ใกล้ๆกัน นี่คือบทเพลงสื่อผ่านหัวใจ รู้ไหมฉันรักเธอ รักเธอหมดหัวใจ
และแล้วกิจกรรม GMM Music Talent School Tour ครั้งที่ สอง ที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีก็จบลงอย่างสวยงาม แต่ความสนุกยังมีอีกครับ เพราะครั้งต่อไปเราจะบุกไปจังหวัดนครปฐมครับ กับโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์รับรองความมันอีกเช่นเคย แต่วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
GMM Music Talent.
โอ้โห มันมากอะพี่น้องๆน้องคนแรกเลย
เห็นน้องคนเมื่อกี้ไหม โหดีดมาก
โอ้โห จึงกับต้นไม้โดนลม
ยืน ยืนยืนอยู่คนเดียวด้วยนะ
เออพลิ้วมาก คือเรียกว่า โอ้โหอยากจะติดต่อเป็นแดนเซอร์
<laughs> ยังไงก็รีบๆกันหน่อยนะครับตอนนี้ก็มีเข้าคิวกันมาแล้วครับอยากให้ไปเล่นที่โรงเรียนของน้องๆก็ส่ง
นะครับ ใช่ครับ อ่า
เอส เอ็ม เอส เข้ามาครับ
ครับที่ สี่สองสี่สองหกหกหก นะครับ พร้อมบอกชื่อศิลปินที่อยากให้ไปสถาบันของคุณ
ครับแล้วก็ชื่อสถาบันชื่อสถาบันด้วย
อ่า อ่า สถาบันด้วยนะครับ